สวัสดีครับ
สวัสดีครับ everyone
เหนื่อยยังครับ
โอเค เย็นมาก
ยัง
มีไลฟ์นะคะ
แอร์เย็นใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมสั่งปิดให้ได้
เออ เริ่มเนาะ
สั่งหน่อย
ยิ่งใหญ่เนาะเริ่ม
หนาวอยู่
ดีครับ
เนาะเริ่มเนาะ
CEO
เริ่มนะคะอ่ะ
เริ่มเลย
ครับ
มีไลฟ์นะโอเคนะ3
ครับผม
2 1
ครับสวัสดีคัรับทุกคน
ครับสวัสดีคร บ ครับผมผู้ผมสองคนเป็นนักแสดงจากเรื่อง
พัดลมอย่าแย่ครับ
เฮ้ย ยังไงซีเรื่องนี้รับบทอะไรยังไงบ้างแต่ละ
ครับ ครับผมจุยเชียนนะครับ ผมรับบทเป็นพัดลมครับ
ครับ ดังนัทชัยครับ รับบทเป็นป่าฝนครับ
ใช่คือชื่อตั้งแต่ชื่อตัวละครก็ไม่ธรรมดาเลยครับ
ใช่
ซีรีส์ของเราจะธรรมดาได้ยังไงใช่ไหม
ใช่ครับ
นะคะ
ครับ
อ่ะ
ครับ
เป็นเรื่องราวอะไรยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กนักศึกษาปี 4ครับผมก็คือป่าฝนดังเองครับ ก็จะจบมหาลัยอยู่แล้ว แต่ว่าต้องหาที่ฝึกงาน แต่ไม่รู้ว่าจะฝึกงานที่ไหนดี ก็เลยมี AJ กับ JJ นี่แหละ เป็นหลานของคุณจุงอีกทีหนึ่งก็แบบ
เป็นหลานเลย
เป็นหลานครับก็อันนี้เป็นบอสเป็นบอส
บอส
ใช่ใช่ก็ ผมเป็นเพื่อนกับหลานเขาก็เลย
ใช่ ครับ
เรียกว่าเส้นมาที่บริษัทเพื่อที่จะมาฝึกงาน แต่เรื่องที่พีคกว่านั้นน่ะคือป่าฝนเนี่ยดันไปจูบผู้ชายคนหนึ่ง ที่ชื่อว่าคนนี้แหละ ที่ชื่อว่าคนนี้
ใช่ครับ ก็คือก่อนที่จะเข้ามาฝึกงานนะครับผมเหมือนพวกเรา
ที่ชื่อว่า พัดลม ใช่
accidentally เจอกันอยู่แล้ว ในสถานที่บันเทิงที่หนึ่งแล้วก็มีการมึนเมากันเกิดขึ้นด้วยฤทธิ์ของแอลกอฮอล์ครับผมมันทำให้
ใช่ ใช่
พวกเราสองคนจูบกันครับผมแล้วเราก็ไม่คิดว่าเราจะเจอกันอีกในฐานะเด็กฝึกงานกับบอสครับผม
ใช่
ใช่ครับผม
แสดงว่าจูบกันตั้งแต่ EP แรกเลย
อ๋อใช่ครับน่าจะเป็นอย่างนั้น
ก็ ใช่ใช่เป็นเรื่องราวทุกอย่างมันเกิดขึ้นเพราะว่า เอาจริงๆป่าฝนเมาแล้วก็จูบแค่นั้นแหละ
ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
เรื่องคือมีอายุต่างกันเลยเหรอคะ
ก็ผมเป็นหลานเอ้ยผมเป็นเพื่อนของหลาน
ไม่ใช่ เพื่อนของหลาน
เพื่อนหลาน
คืออายุเขาไม่ได้ระบุไว้ในซีรีส์แต่ว่าผมปี 4แต่เขาเป็น
ผมเป็นน้าครับจริงๆผมเป็นน้าของน้อง AJ AJ JJ ครับผมจริงๆว่าเป็นแฟน
แสดงว่าผมเป็นอะไรกับคุณ เอ๊ะมันต้องแบบนี้
ครับผม ก็คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
รอชงอยู่
คือ
แล้วมันยังไงนะแฟนมันยังไง
เออก็เลื่อนขั้นเลยเออไม่ต้องฝึกงานก็เป็นเลขาเลยใช่ใช่ไหมครับ
เออ จริง จะฝึกทำไม เลขา
เป็นเลยค่ะเลยเหรอ
เออ
อันนี้ในซีรีส์หรือเราแต่งขึ้นมา
อะไรนะ
ซีรีส์ซีรีส์ซีรีส์
ซีรีส์ครับซีรีส์ครับผมก็
เฉลยหมดยัง
อะไรนะครับ
อะไร
เฉลยไปหมดยัง
ยังครับจริงๆผมว่ามันคือความเสน่ห์ของเรื่องนี้มันมีความมันคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะการแกล้งกันในบริษัทมากกว่าแบบด้วยความที่เขาเป็นเด็กฝึกงานแล้วเรา
ยังยัง
มีตำแหน่งเป็นบอสอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะ แบบด้วยความชอบเราก็จะแย่ๆเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ใช่ครับ
แต่จริงๆอยากจะบอกว่า dynamic เรื่องเนี้ยมันเป็น comedy นะ เพราะว่าเรามี
จริงปะเนี่ย <laughs> จริงเหรอ
จริง จริง เพราะมีเพื่อนเยอะแยะมากมายเลยครับผม
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นแบบอ่ะพี่ตุ้ยพี่ตุ้ยเหรอน้องตุ้ย
ครับ
น้องเลโก้แซมมี่เอเจเจเจ
โอ้ยตึง
อันนี้คือ
ใช่
line up ที่เป็นเพื่อนของป่าฝน
ใช่ตึงมาก
ก็จะเป็น feel เหมือนแบบ เฮฮา happy กันในบริษัทตลอดเวลา
อ่
ใช่
ใช่ครับผมเอาจริงๆก็เป็นเรื่องที่
า
reset อะเพราะว่าเราโตกันมาสองเรื่องแล้วใช่ไหม
ใช่
หมายถึง
ได้กลับเรากลับไปในรั้วมหาลัย
เรารับบทรุนแรงมาสองเรื่องแล้ว
เรียกว่ารับบทรุนแรงดีกว่า
เขาเรียก หมายถึงเข้มข้นมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็พอกลับมาเรื่องนี้ก็รู้สึก happy ครับผมได้ที่ได้เล่นซีรีส์ที่มันค่อนข้าง fresh ค่อนข้างสดใสครับผมแล้วก็ทีมนักแสดงเองก็
ใช่ใช่ สดใส
เป็นตัวตึง comedy อยู่แล้วด้วยซีรีส์ของเราเป็น
ใช่
rom-com ก็รู้สึกว่ามันเป็น perfect matching มากๆครับผมสำหรับเรื่องนี้ครับ
ยากแล้วทีเนี้ยเตรียมกั้นขำเลยอยู่ในซีนกับ
ใช่
เออนั่น
พวกนี้
ครับ
ทุกคนนี้
ใช่สโมเตมากๆครับ
จริงครับ
แล้วเราทำการบ้านกับมันมากน้อยยังไงคะกับเรื่องนี้
สำหรับเรื่องนี้จริงๆรู้สึกว่ามันเป็นบทที่ค่อนข้างใกล้ตัวสำหรับผมมากๆถึงแม้ว่าเราจะไม่เป็น CEO บริษัทไหนก็ตามแต่รู้สึกว่าเรามีความ
นิสัย
นิสัยความเป็นผู้นำด้วยแล้วก็มีความ
อืม
bossy เบาๆด้วยครับผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ไกลตัวผมขนาดนั้น
สำหรับดังป่าฝนจะเป็นตัวละครที่เรียกว่าเป็นแบบแนวกวนๆแล้วก็เป็นเด็กมหาลัยปีสี่ซึ่งดังเพิ่งจบไป2 ปีที่แล้ว
อ่า
ก็ยังไม่ไกลตัวมาก ใช่ก็ยังจำความได้นะครับใช้คำว่าจำความเลยนะ <laughs> ใช่2 ปีครับผมก็กลับมาเป็นเด็กมหาลัยก็จริงๆก็ basic happy นะ
ใช่มีความแบบมันจะมีความแบบเจอเด็กฝึกงานน่ารักก็รังแกหน่อยละกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ครับ
ใช่ ใส
ตอนนี้เรื่องนี้เรามีโปรเจกต์นะคะหรือว่าปีหน้ามีโปรเจกต์
อ๋อของดามีอีกเรื่องหนึ่งครับ
ๆของดังมีเรื่องอยู่ในความปกป้องของป้องปืนครับ
ครับ
ใช่เล่นกับคุณจิมมี่และคุณซีครับ
อ่า
ใช่
ครับ ของผมยังเป็นความลับอยู่ครับ
อ่ะ
แต่มีครับแต่
เพลงหรือเปล่าคะ
อะไรนะครับ
ไหนร้องให้ฟังหน่อยี
ม ทุกแบบเลยครับไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์เพลงโปรเจกต์ข้างนอกโปรเจกต์ข้างใน
เออ อืม
ใช่แนวนอนแนวเฉียงแนวตั้งมีหมด
แล้วโปรเจกต์มหาลัยอะ
อะไรนะครับ
มีไหมครับโปรเจกต์มหาลัย
โปรเจกต์มหาลัยเดี๋ยวทำประมาณปีหน้าครับ
อ่า
ใช่ครับจะจบไม่รู้ว่าจะจบหรือยังไม่แน่ใจ
<laughs> มีอะไรให้ช่วยทักมาได้เสมอ
อะไรนะ อะไรนะฮะ
มีอะไรให้ช่วยทักมาได้เสมอ
เฮ้ยผมเก่งอยู่แล้วครับ
เอ้ย
ใช่
ถ้าอย่างนั้น
เนี่ยกิ่งคอเอียงอะไรนะครับ
ฝากแฟนๆเลยค่ะ
แค่ผมก็ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมกับซีรีส์ใหม่ของจุงดังนะครับผมพัดลมอย่าแย่นะครับผมซึ่ง มันเหมือนการ reset พวกเราทั้งสองคนนะครับผมจากที่เราได้เล่นซีรีส์สองเรื่องที่ผ่านมาอย่างเช่น
หนักหน่วง
Heart Killer หรือว่า Dare You to Date นะครับมันมีความแบบหนักหน่วงเข้มข้นเรื่องนี้ทุกคนจะได้แบบเบาสมองได้แบบได้เห็น vibe ที่ค่อนข้างชิลขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้นักแสดงทุกคนและทีมงานทุกคนด้วยครับ
ครับผม ฝากด้วยครับทุกคน
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ insert